ยเอ้ยทำไมเงียบจังวะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยหนีแล้วหนีแล้ว
อะไร
หนีแล้วหนีแล้ว
อะไร
มีม็อบหนีแล้วมีม็อบ
เงียบกันหมดเลย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ดาด้าดาด้า
ยังไงดีอะอ๋อง
รู้จัก
เอาซะแบบ
ไม่รู้จักเลย
เล่นมุกแบบเนี้ย
ผมผมขอไปอยู่ทีมนู้นด้วย
มาเลยมาเลย
ไม่ได้
คิด
บอกแป๊บนึงนะโอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
สะดุดอ่ะ
สะดุดอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ
สะดุดรัก เปลืองแกอันเนี้ยแหกสคริปต์เราเล่นเองด้วย เอาล่ะปังมากไม่ไหวแล้วแม่แต่ละทีมแต่ละคนให้แนะนำตัวหน่อยดีกว่า
พี่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนผมแนะนำตัวไม่เห็นกรีดแบบนี้เลย
ให้เกียรติสิงโตด้วยไม่ต้องน้อยใจนะจ๊ะโอ้ยังไงหนูก็อยู่ในใจพี่นะ
ดาดา
มีลูก
วิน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 ถือว่าได้ทั้งคู่อาสีน้ำเงินแนะนำตัวหน่อยจ้า
ครับเอ่อกล้องไหนเอ่ย
อ๋อต้องดูกล้อง
ครับ
นี่เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวินวินเมธวินครับ
ฮะ
เดี๋ยวอะไรฮะพี่ทีมชาย
ทำไมอ่ะ
ในใจของกันและกันด้วยอ่ะ
เออ
โทษครับโทษครับ สวัสดีครับ ผมไบร์ทวชิรวิทย์ครับ
อะไรดีวะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะเมื่อกี้ได้ยินไม่ค่อยชัดขออีกทีได้ไหมคะ
เออ
อ่ะแป๊บนึงนะไบร์ทคิดในใจก็ที่ได้ยินไม่ชัดเงียบสิเงียบ
พูดตรงๆนะ
นี่
ขออนุญาตพูดนะคะ
ค่ะ
พูดแต่แอลไปแอลมายืนคนสุดท้ายฉันไม่ได้แนะนำตัวนะ ฉันไม่ได้แนะนำตัว
เตือนแล้วนะเตือนแล้วอย่า
สวัสดีค่ะ จีน่าวิรยาค่ะ
ทีมชมพูเข้ามาคิดว่าเราจะยอมเหรอเนี่ยจีน่า
ค่ะ
เราเห็นวินอยู่ใกล้ๆอ่ะเราอยากเลยอ่ะ
อยากอะไร
อยากอยากไปหาวินเหรอ
มึงเล่นอะไรไม่ได้จีน่า
คณะคุณเตรียมหรือเปล่าคณะคุณต้องมีการเตรียมคนละคณะหรือเปล่า
เอาไป
อยากอะไรอยากอะไร
อยากอะไร
เฮ้ยจีน่า
ว่า
น้องวินอยู่ใกล้ๆอ่ะเราอยากเลยอ่ะ
อยากแนะนำตัวเหรอ
อยากนั่งวิน สวัสดีค่ะรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นค่ะ
บอกเลยนะครับ การแนะนำตัวเนี่ยใช้เวลาไปเกือบหมดแล้วจริงๆ
หมดแล้ว
ขยี้มุกกันไปขยี้มุกกันมานะดาด้านะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับทุกคนหยุดฉันขอถามไบร์ทก่อนเลยถ้างั้น
ว่า
โอเค
ไบร์ทเตรียมตัวอะไรไปบ้างจ้า
เสียงเปลี่ยนอ่ะ
จริงๆผมว่าผมต้องปรึกษาน้องก่อนไม่รู้น้องอยากได้อะไรบ้างครับ
ว้าย
นั่นหมายความว่าเขาจะซื้อของให้กันและกันหรอ
มีมีอะไรบ้างมีอะไร
จริงๆผมก็แล้วแต่พี่เหมือนกันครับ แต่ว่าผมเนี่ยนะครับรีบไปเก็บคูปอง แปดร้อย บาทมาแล้วนะครับเพราะทุกคนก็รีบไปเก็บกันนะครับคูปอง แปดร้อย บาทนะครับทุก สิบโมงเช้านะครับ
ผมเล็งพวก gadget อยากได้พวก gadget พวกของใช้ในบ้านอยู่ครับตอนนี้
ครับ
แต่ยังไม่หมดนะครับคูปองไม่ได้มีแค่ แปดร้อย บาทตอน สิบโมงเช้านะครับเรายังมี Midnight Voucher นะครับ หนึ่งพัน บาท
อ่า
หนึ่งพัน บาทก็คือจบไลฟ์นี้เที่ยงคืนก็เข้าไปเก็บกันได้เลยครับ
ครับ
เที่ยงคืนถึงตีสองนี้ครับ
ค่ะ
นี่
เขาชอบแบบว่า gadget แบบว่าทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมของใช้ในบ้าน
หุ่นยนต์แบบ
ว่างๆมาใช้ที่บ้านพี่ได้
ใช้ใช้ gadget เหรอครับ
ได้ดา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 
ส่งแบบนี้
ไม่ใช่
วันหลังอะ
เขาถามว่าใช้ gadget เหรอครับใช่ฉันตอบว่าอะไรดีอะเพื่อน
วันหลังให้ส่งทางนี้ไปเลย
อ่ะว่า
จะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันแล้วอะครับเข้าใจไหม
อ่ะได้
ให้มันได้ปีนปีน
เลขาต้องใช้ในบ้านอ่ะ จะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันแล้วเหรอคะ
อ่าแบบนี้เข้าใจไหมอ่าแล้วสองคนดูครับเตรียมอะไรไว้
นะฮะ
ทำไมเสียงส่งอ่ะ
ฮะ
ทำไมเราเสียงส่งอ่ะ
ก็เพื่อนกันไม่ต้องมาเสแสร้งไง
มันก็ต้อง